สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคลิปวิดีโอจะเป็นเรื่องสุดท้ายของบทที่สี่นะคะเรื่องของค่าเฉลี่ยนะคะแล้วก็อาจจะมีต่อบทที่ห้าด้วยเลยนะคะเพราะว่าในเรื่องของค่าเฉลี่ยในบทที่สี่จะมีเนื้อหาแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะถ้าใครพร้อมแล้วนะคะให้นักเรียนใช้หนังสือเล่มใหญ่นะคะหนังสือเล่มใหญ่เล่มนี้นะคะแล้วเปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยหกนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องค่าเฉลี่ยกันนะคะถ้าใครเตรียมเครื่องคิดเลขได้ก็เตรียมนะคะแต่ถ้าใครเตรียมไม่ได้ก็หยุดวิดีโอแล้วเดี๋ยวใช้สมองเราคิดกันเองนะคะไปหยิบหนังสือมาเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันที่แบบฝึกหัด สี่จุดหก นะคะ แบบฝึกหัด สี่จุดหก นะคะ เริ่มต้นที่ค่าเฉลี่ยค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูว่าการหาค่าเฉลี่ยหายังไงความหมายของค่าเฉลี่ยหมายถึงอะไร การหาค่าเฉลี่ยหรือความหมายของค่าเฉลี่ยตัวนี้ก็คือเราจะใช้ผลรวมทั้งหมดที่เขากำหนดมาให้นะคะบวกรวมกันแล้วหารด้วยจำนวนจำนวนชุดข้อมูลที่มีอยู่นะคะอ่ะลองดูว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ อย่างตัวนี้ในรูปภาพนะคะก็จะเป็นเด็กอยู่ห้าคนเขาให้พิจารณาความสูงของเด็กห้าคนดังนี้นะคะ ขุนค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรเห็นไหมคะ แก้วตาหนึ่งร้อยสามสิบสี่เซนติเมตรเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรใบบัวหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเซนติเมตรออมสินหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เซนติเมตร เราจะนำความสูงของเด็กห้าคนนะคะรวมกันก่อน นะคะรวมกันก่อน นะคะเราจะได้อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรเสร็จแล้วเมื่อเรานำผลรวมของความสูงเด็กห้าคนนี้ มาหารด้วยห้า นี่คือตัวนี้เห็นไหมคะ เราจะได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้าตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะค่ะที่เราเรียกว่าเป็นความสูงเฉลี่ยของเด็กห้าคน ของเด็กห้าคนนะคะเพราะนั้นสรุปว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจะเป็นค่าเฉลี่ยของหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดและหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่าเฉลี่ยหรือเราเรียกทางความหมายทางคณิตศาสตร์ก็คือค่ากลางนะคะตัวนี้จะเป็นค่ากลางในจำนวนห้า ห้าข้อมูลตัวนี้นะคะห้าข้อมูลตัวนี้เพราะฉะนั้นนี่คือการหาค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นคำนวณคำนวณเรื่องค่าเฉลี่ยมีแค่ อย่างเดียวเลยคือการนำตัวเลขทุกตัวที่เขาให้มาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนชุดข้อมูลที่มีอยู่นะคะก็จะออกมาเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเอง นะคะออกมาเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเองอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ อ่ะเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การนำผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ผลรวมนะ ผลรวมคือการบวกกันนั่นเอง หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด เราเรียกว่าการหาค่าเฉลี่ยนะคะ การหาค่าเฉลี่ย อ่ะเมื่อกี้ดูรูปภาพเมื่อกี้นี้ เราเอาความสูงของทุกคนมาใส่กันตรงนี้นะคะ อ่ะความสูงของแต่ละคนนะ อันนี้เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวนี้สูงสุดละ ขุนจะสูงสุด แล้วก็ต่ำสุดก็คือที่เพชรเนาะ นอกนั้นก็เราไม่ได้เขียนความสูงให้นะคะ ก็อยู่กลางๆ ระหว่าง ระหว่างเพชรและขุนนะ ค่าเฉลี่ยที่เราหาได้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเซนติเมตร เห็นไหมคะ ค่าเฉลี่ยที่เราหาได้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะอยู่ภายใต้ค่าเฉลี่ยตัวนี้เนาะ นะคะ ค่าเฉลี่ยตัวนี้ เพราะฉะนั้นเรามาถาม เรามาดูคำถามที่เขาถามอะไรเราบ้าง คุณครูตอบมาให้แล้ว อ่า ลองดูนะ คนที่สูงมากกว่าความสูงเฉลี่ย ความสูงเฉลี่ยเราอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นี่เส้นสีแดงเห็นไหมคะ ที่สูงมากกว่าค่าเฉลี่ยก็จะมีใครคะ ขุน ใบบัว แล้วก็ออมสิน เห็นไหมคะ เราดูจากความสูงดูจากภาพได้เลย คนที่สูงน้อยกว่าความสูงเฉลี่ยมีใครบ้าง ก็คือต่ำกว่าเส้นสีแดง ต่ำกว่าเส้นสีแดงก็จะมีสองคนก็คือแก้วตาแล้วก็เพชร แค่นี้เองนะคะ แค่นี้เองนะคะ อ่ะ อันนี้คือการตอบคำถาม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าสองร้อยเจ็ดกันค่ะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างตัวนี้เป็นปริมาณ อ่า การใช้ไฟฟ้าของปิ่นนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนนะคะ เขาก็จะให้มาเป็นตาราง มกราไฟฟ้าเขาใช้หน่วยนะ ใช้หน่วยก็คือคำว่าหน่วย ใช้ไปเดือนมกราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหน่วย กุมภาหนึ่งร้อยแปดสิบสาม มีนาสองร้อยเก้าเมษาสองร้อยสี่สิบหก พฤษภาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ และมิถุนาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด การ การจะหาปริมาณไฟฟ้าเฉลี่ยต่อเดือนนะคะ เราก็จะนำปริมาณการใช้ไฟฟ้าแต่ละหน่วยมาบวกกันนะคะ นี่คือการบวกกัน เห็นไหมคะ บวกกัน เสร็จแล้วทั้งหมดมันมีกี่เดือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดือนนะคะ เราก็จะเอาหกเดือนมาหารจากผลรวมที่เราได้ ผลรวมที่เราได้คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน่วย ถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยเราก็หารด้วยอะไรคะ หารด้วยหก คำตอบเราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หน่วย เพราะฉะนั้นไอ้ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตัวนี้แหละค่ะ เป็นค่าเฉลี่ยของ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม สองร้อยเก้า สองร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ และ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เห็นไหมคะ การคำนวณจะมีแค่สองขั้นตอนเท่านั้นก็คือการบวกกันแล้วก็นำมาหารนะคะ หารด้วยจำนวนชุดข้อมูลที่เรานับว่ามีกี่ตัวนั่นเองนะคะ ง่ายๆ อ่ะ มาตอบคำถามสิคะข้างล่าง ว่ามีอะไรให้เราตอบคำถามบ้าง อ่ะ นะคะ อันนี้คุณครูตอบมาให้แล้ว ตอบไปพร้อมๆกันก็ได้พร้อมกับดูข้างบนนะ เขาถามว่าจากข้อมูลปริมาณการใช้ไฟฟ้าของปิ่นในแต่ละเดือนพบว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าน้อยสุดข้างหลังให้เป็นหน่วยมาแสดงว่าเขาถามว่ากี่หน่วยถูกไหมคะกี่หน่วยเพราะฉะนั้นตอบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจากตารางด้านบนนะตรงนี้ตรงนี้ใครอยากตอบเองให้หยุดวิดีโอแล้วตอบแล้วมาเช็คคำตอบกับครูทีหลังได้นะคะต่อไปปริมาณการใช้ไฟฟ้ามากที่สุดอยู่ที่กี่หน่วย สองร้อยสี่สิบหก แล้วก็มาถามปริมาณการใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยอันนี้ถามเฉลี่ยนะก็ไปเอาค่าเฉลี่ยที่เราหาได้เมื่อสักครู่นี้มาตอบนะคะทีนี้สองบรรทัดนี้ถามอะไรถามว่าเดือนที่ใช้ปริมาณไฟฟ้าน้อยกว่าค่าเฉลี่ย ถามเดือนนะเดือนที่ใช้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเอาจำนวนเดือนมาตอบตามนี้นะคะ เดือนที่ใช้ไฟฟ้ามากกว่าค่าเฉลี่ยก็มีอยู่สองเดือนนะคะอ่ะเด็กๆตอบเองได้ไม่ได้ว่าอะไรนะคะอ่ะทีนี้อะไรข้างล่าง อ่ะมาดูซิตัวนี้จะตอบกันได้ไหม ความสัมพันธ์ระหว่างค่าเฉลี่ยจำนวนที่น้อยที่สุดและจำนวนที่มากที่สุด สามตัว ความสัมพันธ์ระหว่างค่าเฉลี่ยจำนวนที่น้อยที่สุดและจำนวนที่มากที่สุดของข้อมูลชุดหนึ่งเป็นอย่างไรนักเรียนสังเกตไหมเมื่อกี้เรื่องของความสูงเมื่อกี้อ่ะแล้วก็เรื่องนี้เรื่องของปริมาณไฟฟ้าจะสังเกตได้ว่าค่าเฉลี่ยที่เราได้นะคะมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างจำนวนที่น้อยที่สุดและจำนวนที่มากที่สุดอ้าวจริงไหมย้อนขึ้นไปดู ตัวนี้น้อยสุดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัวนี้มากสุดหนึ่งร้อยสี่สิบหกค่าเฉลี่ยเราหนึ่งร้อยแปดสิบแปด จะเห็นได้เลยว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจะเป็นค่าที่อยู่ระหว่างระหว่างตัวที่น้อยที่สุดและตัวที่มากที่สุด ใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะ โอเคอันนี้คือข้อสรุปนะคะอ่ะหยุดวิดีโอเพื่อเคลียร์คำตอบนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกัน เรามาดูที่หน้าสองร้อยแปดนะคะข้อแรกค่ะตัวอย่าง นักเรียนคะข้อนี้ตัวอย่างอันนี้ออกข้อสอบตลอดเลยนะคะแต่ว่าตัวเลขอาจจะเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นแนวข้อสอบของการหาค่าเฉลี่ยจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยมาเรื่องคะแนนสอบมาเรื่องความสูงมาเรื่องน้ำหนัก ปริมาณการใช้ไฟฟ้าเนี่ยแค่นี้ทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะมาดูโจทย์ว่าไงบ้าง คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนแปดคนมีดังนี้มีอะไรบ้างนักเรียนต้องจำสิ่งที่นักเรียนจะพลาดคือนักเรียนเอาตัวเลขพวกนี้ไปบวกรวมกันไม่หมดนะต้องเช็คให้ดีๆนะคะว่าโจทย์ให้มาอะไรบ้าง สาม หก เจ็ด แปด สิบ ห้า แปดและเก้าคะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนกลุ่มนี้เป็นเท่าใด วิธีทำเขียนให้ครบอย่างนี้เลยนะคะนักเรียนสังเกตวิธีทำให้ดีเดี๋ยวเวลาไปทำแบบฝึกหัดขอแบบนี้นะคะลูก ขอแบบนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าคะแนนรวมทั้งหมดนักเรียนบวกแนวนอนค่ะ บวกแนวนอนไป ว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่เก็บไว้ เสร็จแล้วมาสรุปให้นิดนึงมีนักเรียนกี่คนไปนับมาก็ได้ หรือนี่เขาเขียนมาให้แล้ว แต่บางข้อเขาก็ไม่เขียนให้นะเขาไม่สรุปให้นะคะ นักเรียนก็ต้องไปนับที่ตัวข้อมูลว่ามันมีข้อมูลจำอ่ะกี่ตัว เนี่ยนับตรงนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดเพราะฉะนั้นมีนักเรียนแปดคนบรรทัดที่สามสุดท้ายเอาคำถามที่เขาถามนี่มาเขียนค่ะคะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนกลุ่มนี้เป็นแล้วใช้วิธีการคำนวณแนวนอน เห็นไหมคะตัวเลขง่ายๆหารในใจก็ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวไปต่อตัวอย่างข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองค่ะพ่อขับรถเก้าชั่วโมงได้ระยะทางหกร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรพ่อขับรถได้ระยะทางเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตรอ่าสังเกตเห็นอะไรไหม สังเกตเห็นว่าอ้าวข้อนี้ไม่เห็นมีตัวเลขเยอะแยะมากมายเลย เขาให้มาแล้วค่ะรวมให้แล้ว ว่าในเก้าชั่วโมงอ่ะพ่อขับรถได้เท่านี้ เราไม่ต้องเสียเวลาไปบวกกัน ถูกไหมคะว่าชั่วโมงที่หนึ่งได้กี่กิโลชั่วโมงที่สองได้กี่กิโลไม่เลยค่ะ พ่อขับรถยาวไปเลย อันนี้จะมีประโยชน์เวลานักเรียนไปหาค่าเฉลี่ยเวลามาเขาจะถามว่าขับรถได้ระยะทางเฉลี่ยแล้วชั่วโมงละกี่กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนจะเจอบ่อยเจอบ่อยในเวลาไปออกไปไปเจอในข้อสอบนะคะอ่ะเอาระยะทางที่เขารวมมาให้แล้วนี่แหละขึ้นเลยระยะทางหกร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตร นะคะพ่อขับพ่อใช้เวลาขับรถไปเก้าชั่วโมงเห็นไหมสุดท้ายพ่อขับรถได้ระยะทางเฉลี่ยชั่วโมงละนักเรียนก็หาแนวนอนออกมาตัวนี้นะคะครูแนะนำให้นักเรียนใส่กระดาษทดนะคะเพื่อหาคำตอบ โอเค สำหรับต่อไปก็คือข้อหนึ่งถึงข้อสี่หน้าสองร้อยแปดและสองร้อยเก้าครูให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วให้นักเรียนไปทำก่อนนะคะแล้วค่อยมาเปิดวิดีโอครูดูต่อนะคะว่าเฉลยตรงกับครูไหม นะคะโอเค อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วมาดูข้อแรกค่ะอันนี้ยังง่ายๆอยู่เลยดูนะเด็กกลุ่มหนึ่งมีอายุแปด เก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดมีสองคนนะไม่ได้รวบเป็นสิบเอ็ดตัวเดียวนะคะสิบสองและสิบห้า อายุเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้เป็นเท่าใดอันนี้เขาไม่ได้บอกมาว่ามีกี่คนนักเรียนก็สามารถนับจากจำนวนข้อมูลที่เขาให้มาได้เลยนะคะแปด เก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองและสิบห้าเพราะฉะนั้นมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกคนโอเค วิธีทำข้อแรกนี่อายุทั้งหมดเด็กเขียนอย่างนี้หรือเปล่า นะคะแปดบวกเก้าบวกสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดบวกสิบสองบวกสิบห้าเท่ากับหกสิบหก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะได้หกสิบหกเหมือนกันไหมคะต่อไปบรรทัดที่สองเขาให้เขียนอะไรอันนี้เขาจะมีมาให้เนาะ มีมาให้อ่ะ มีเด็กทั้งหมด หกคนเห็นไหมคะบรรทัดที่สองบรรทัดต่อไป อายุเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้ตรงนี้ก็เอาหกสิบหกหารด้วยหกค่ะตอบสิบเอ็ดปีถูกต้องกันไหมคะ ต้องไหมคะโอเคไปต่อข้อสองกันค่ะ ต่อข้อสองกันนะคะหน้าสองร้อยเก้านะคะอ่าดูโจทย์ก่อนนะคะเด็กๆเพชรเดินทางไปโรงเรียนห้าวันค่ะอันนี้บอกมานะบอกมานะคะห้าวันแต่ละวันใช้เวลาสามสิบสอง สี่สิบ ยี่สิบแปด สามสิบและสามสิบห้านาทีถามว่าโดยเฉลี่ยเพชรใช้เวลาเดินทางวันละกี่นาทีข้อนี้เขาจะไม่ได้ให้ คำนำมานักเรียนมาแล้วนะคะนักเรียนต้องเขียนเองทั้งหมดเลยอ่ะบรรทัดแรกค่ะใครเขียนแล้วคะ ใครเขียนแล้วได้อะไรอ่ะมาดูบรรทัดแรกนะคะว่าเขียนว่าได้ยังไงนี่ค่ะการเดินทางนะคะเพชรเดินทางทั้งหมดเพชรเดินทางสามสิบสองบวกสี่สิบบวกยี่สิบแปดบวกสามสิบบวกสามสิบห้าครูได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านาทีได้เท่ากันไหมคะ เช็คไปด้วยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้านาทีต่อมาค่ะเพชรเดินทางทั้งหมดห้าวัน และบรรทัดสุดท้ายนะคะบรรทัดสุดท้ายเพชรเดินทางเฉลี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับสามสิบสามนาทีค่ะ โอเคตอบสำหรับข้อนี้นะคะสามสิบสามนาทีอ่ะ หยุดวิดีโอแล้วดูเฉลยนะคะเคลียร์แล้วเดี๋ยวไปต่อข้อสามกันค่ะ ต่อข้อสามกันค่ะข้อสามนะคะเขาจะเป็นความสูงของเด็กกี่คนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้เขาแจ้งรายละเอียดทีละคนเลยนะคะฝนสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเซนติเมตรปิ่นสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดเซนติเมตรจอมสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรและพรสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะเด็กๆนับไว้ก่อนเลยก็ได้มีทั้งหมดกี่คนหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามีสี่คนความสูงเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้เป็นเท่าใดอ่าบรรทัดแรกค่ะใครเขียนแล้วมาดูกันใครยังไม่ได้เขียนก็หยุดวิดีโอก่อนนะคะ อ่าบรรทัดแรกนี่ค่ะความสูงรวมทั้งหมดเด็กๆจะใส่เท่ากับไปด้วยก็ได้นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกกันให้หมดได้อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเซนติเมตรบรรทัดที่สองจำนวนเด็กทั้งหมดมีจำนวนทั้งหมดสี่คน โอเคและบรรทัดที่สามความสูงเฉลี่ยห้าร้อยหกสิบหารด้วยสี่คุณครูตอบที่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะอ่าได้ไหมคะนี่คือคำตอบนะคะใครเขียนไม่ครบใครทำผิดพลาดหยุดวิดีโอแล้วเช็คเฉลยได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะพ่อปั่นจักรยานสามชั่วโมงได้ระยะทางเจ็ดสิบสองกิโลเมตรพ่อปั่นจักรยานได้ระยะเฉลี่ยระยะทางเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตรโอ้โหข้อนี้ง่ายที่สุด เด็กๆหยุดวิดีโอก่อนถ้าเผื่ออยากทำเองข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะเหมือนกับตัวอย่างหน้าสองร้อยแปดข้อสองเลยเหมือนเลยค่ะทำแบบนั้นเลยเปลี่ยนตัวเลขเฉยๆเท่านั้นเองเด็กๆอ่ามาดูกันนะคะบรรทัดแรกค่ะระยะทางเท่ากับเจ็ดสิบสองกิโลเมตร พ่อปั่นจักรยานอ่าตัวนี้เติมคำว่าจักรยานหน่อยก็ได้นะคะครูเขียนไม่ครบสามชั่วโมง บรรทัดสุดท้ายระยะทางเฉลี่ยที่พ่อปั่นได้เท่ากับเจ็ดสิบสองหารด้วยสามคำตอบคือยี่สิบสี่กิโลเมตรโอเค อันนี้คือข้อสี่นะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยในหนังสือเล่มใหญ่นะคะ คลิปนี้ก็จะให้นักเรียนเตรียม ความพร้อมสำหรับเรื่องค่าเฉลี่ยนะคะซึ่งเป็นเรื่องใหม่นะคะและการคำนวณก็ไม่ได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูวิดีโอทบทวนอีกหนึ่งรอบแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในเล่มใหญ่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วไปหยิบหนังสือเล่มเล็กเปิดไปที่หน้าเก้าสิบสองนะคะหน้าเก้าสิบสองจะมีแบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่งหนึ่ง สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ทั้งหมดสี่ข้อนะคะสี่ข้อทำแบบฝึกหัดรอเลยแล้วมาเจอกันที่คลิปวิดีโอ อี พี หน้านะคะคุณครูจะมาเฉลยที่หนังสือเล่มเล็กแบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่งหนึ่ง กันนะคะพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดรอครูเลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ